สวัสดีครับผมมัทคุณนะครับก็ในคลิปนี้ผมจะมาแนะนำแนวทางในการผ่านด่าน RI-1 กันนะครับซึ่งด่านตัวนี้เนี่ยหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะ ทางเข้าฐานเรามี2ทางนะครับตรงนี้กับตรงนี้นั่นเองซึ่งศัตรูในด่านนี้เนี่ยจะ มี2ตัวนี้ที่เรารู้จักกันอยู่แล้วนะครับแต่ก็ตัวนี้ที่เป็นมอนทั่วไปของด่านอีเวนต์นี้นั่นเอง ก็เป็นเจ้าจระเข้ถือหอกนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมี stat ที่ไม่สูงค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่มันถูกบล็อกเนี่ยก็ defense จะเพิ่มขึ้นมานะเพราะฉะนั้นวิธีจัดการมันก็คือฆ่ามันจากระยะไกลนั่นแหละครับแต่ที่บอก stat มันก็ไม่ได้สูงนะเพราะฉะนั้นก็ไม่น่ามีปัญหาอะไร ทีนี้ตัวละครที่ผมใช้นะครับก็ประมาณนี้นะก็เอา snipe มายิงจากไกลๆนะครับแต่ว่า ศัตรูในด่านมันจะมีค่อนข้างเยอะนะก็อาจจะแบบว่ามีตัวมาช่วยบล็อกสักหน่อยหนึ่งนะครับอันนี้ผมก็ใช้เป็น ตัวบล็อก2นั่นเองนะก็ประมาณนี้ด่านไม่ได้ยากนะครับ โอเคไปลุยเลย
集中して、視線をまっすぐ前に。
เอาไว้ตรงนี้ก็ได้ นี่ก็ไว้นี่นะครับ
戦ってる時は何もないん
จะได้ยิงได้เยอะๆนะ
だから。
ส่วนตัวที่เราจะมาบล็อกก็วางไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แค่นี้เอง ก็ไม่น่ามีอะไรแล้ว
動かないで。手加減はしませんよ。
ด้านขวานี่ด้วยความที่ว่า snipe เรามันยิงได้หลายช่องนะครับมันก็เลยแบบไม่มีปัญหานะแต่ด้านซ้ายช่องที่ยิงได้มันจะน้อยกว่าก็เลยแบบว่า damage อาจจะไม่ทันนะครับ แต่ก็ประมาณนี้แหละนะไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็ผ่านแล้ว
ここにいたのね。今度こそ自分の力を証明してみせます。ここだよ。
เนี่ยครับมันจะเยอะช่วงนี้นะ ก็เลยว่าต้องหาตัวมาบล็อกหน่อยนะครับ ถ้าเกิดแบบว่า snipe ยิงไม่ทันนะ
手加減はしませんよ。
เนี่ยครับประมาณนี้เนาะไม่ได้ยากเย็นอะไรนะครับสบายๆด่านนี้ น่าจะเป็นด่านแรกนั่นเอง
戦場の後始末が落ち着いたら、
ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบใจไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
豪勢に食事と決め込みましょう。僕がおごりますよ。
บ๊ายบาย